พี่แกพี่รู้ครับพูดถึงแคมเปญนี้หน่อยฮะสำหรับเซ็นทรัลรอบนี้มีอะไรให้น่าสนใจบ้าง
ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ The Greatest Grand Sale นะคะก็เราก็เราสองคนก็ดีใจนะคะ ที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของแคมเปญนี้
ดีใจมาก
แล้วก็เราวันถ่ายหนังเราก็สนุกมากเนอะแล้วก็ได้เต้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็
ก็ดีใจก็เป็นแคมเปญที่ยิ่งใหญ่ของ Central นะคะ หลังจากโควิด
ดีใจขอดีใจแทนลูกค้าที่จะได้แบบ
ส่วนลดเยอะม
ใช่
อ่า
นะครับ
าก
เออใครเป็นสายช็อปบ้าง
ใช่ค่ะ
นะ
เกรซสายช็อป
เออ
แล้วเจอก็สายกิน
เราใส่ช็อปมากกว่า
แล้วเจอก็สายฟิต
เราก็ใส่
แล้วก็สายบิวอ๋อเอ้ยเอ้ยสายบ่อย
เราก็ใส่บ่อย โอ้
แรงนะ
อ่ะพี่ลุกเป็นยังไงบ้างสำหรับน่าสนใจยังไงครับมีอะไรให้ช็อปให้ซื้อกันบ้างครับ
ก็ขอขอให้มานะครับขอให้ขอให้มาแล้วก็ดูว่ามันมีอะไรบ้าง
อืม
เพราะแน่นอนจะมีเยอะมากที่น่าสนใจตื่นเต้น
จาก
เยอะมาก
จากเกสล่ะครับเออมีอะไรน่าสนใจไหม
ค่ะ เยอะนะคะสำหรับเกรซนะคะ ก็คงเป็นพวกแฟชั่นละค่ะเสื้อผ้า
จาก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รวมถึงพวก beauty อะไรอย่างงี้ด้วย
อืมอืม
ใช้แต่งหน้าทำผม
จริงๆมันก็ไม่ได้คึก
ทุกวัน
ไม่ได้คึกคักแบบนี้มานานแล้วนะคะแบบว่า
ใช่จริงๆแล้วก็คือคือตอนนี้ค่ะสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นใช่ไหมคะก็เลยเออ
อืม
อืม
ทุกๆอย่างทุกๆคนเราเออเหมือนกลับมาแบบใช้ชีวิตปกติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจากที่เราเคยมีเคยไปช้อปปิ้งอะไรแล้วเออเราอาจจะต้องแบบเออหยุดเอาไว้ช็อปออนไลน์ตอนนี้มาช็อปได้แล้วเต็มที่เลย
ครับผมวันไหนเป็นพิเศษไหมฮะสำหรับแคมเปญนี้
ใช่ค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่
เป็น
สิบนี้ค่ะ
วันที่สิบ
อ่า
ใช่แล้ว
ใช่
เป็นต้นไป
มาเริ่มช็อปกันได้เลยคุ้มสุดๆ ลดเยอะมากค่ะ ที่เซ็นทรัลทุกสาขาค่ะ
หล่อมากครับขอบคุณ
ขอเสียงปรบมือให้กับ Unlock the Greatest Show ค่ะ บอกเลยว่าโลกต้องจำดูสีสีสันขนาดนี้นะคะ ขอบคุณทั้งคู่มากๆเลยนะคะ ยังอยู่ด้วยกันก่อน ไหนๆก็เจอกันแล้วก็ต้องพูดคุยกันซะหน่อยนะคะ ตอนนี้มีละครอยู่ด้วยกันเหนื่อยเหรอ
นิดเดียว
เก ไม่เหนื่อยสิเราเด็กอยู่เราไม่เหนื่อย
ดูไม่ออก
นี่ก็เหงื่อออกแล้วนะ
ซ้อมซ้อมทั้งเอ่อทั้งวันนะครับ
เพราะว่าตอนเล่นละครกันเนี่ยก็เต้นเยอะทำหนักเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ในเรื่องนางฟ้าคาบาเร่ก็ต้องมีเต้นมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
ก็ เป็นคู่จิ้นที่แบบว่าเหมาะสมกันมากๆเลย
เต้นสนั่น
ยังไง
เต้นกันทั้งคู่เลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเมื่อกี้เห็นด้วยถ่ายเป็นพรีเซนเตอร์ของงานนี้ด้วยใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่าสองคนนี้ดูท่าทางเป็นขาช็อปเหมือนกัน นะต้องบอกว่าอยากอยากรู้มากเลยว่าปกติเนี่ยช็อปกันหนักเปล่า
คือต้องบอกว่าเกรซอะรับบทในในในหนังโฆษณาตัวนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากนะคะสำหรับเซ็นทรัลนะคะ ในครั้งนี้ก็เพราะว่าแคมเปญนี้ก็เป็นแคมเปญยิ่งใหญ่มากนะคะ หลังจากโควิดก็ถือว่าเป็นเกียรติกับพวกเราสองคนมากเนอะแล้วก็ความจริงแล้วเกรซเป็นตัวแทนในสายช็อปแต่ความจริงจริง ๆ ของเกรซแล้วอะ
เออ
คือมันไม่ใช่แค่ช็อปอย่างเดียว
ทำอะไรอีก
เกรซจะเป็นสาย beauty ก็เป็น
อืม
สายฟิตก็เป็นสายรักโลกก็เป อะไรอย่างเงี้ย
เป็นทุกอย่างไปเลย
เฮ้ยทำไมจ้างคนนี้มา
เป็นทุกอย่างให้เจอ
จ้างคนนี้มาคุ้ม
ครบค่ะ ครบมาก
ทำได้ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
แล้วลุคปกติไลฟ์สไตล์การช้อปปิ้งเป็นยังไงช็อปเก่งเปล่า
ก็ช็อปเก่งมากๆนะครับ จริงๆมีสามอย่างที่ชอบไปไปช้อปปิ้งบ่อยๆนะครับ แล้วก็มีความสุขทุกทุกครั้งที่ไป
อ๋อ
ครั้งแรกก็
อ่า
เออ
อ่าโหเล่นใหญ่
ทำไมดูคนเหนื่อยกว่าเกรซไงก็ไม่รู้
เล่นใหญ่ เหงื่อออกเหงื่อออกเหงื่อออก
เหงื่อออกออกออกกำลังกาย
ก็โอเค ที่หนึ่งก็ช้อปปิ้งเพื่ออยากได้อะไรเป็นพิเศษมากๆ
อืม
เป็นเพื่อเป็นงานธีมหรืออะไรก็แล้วแต่
อ่า ค่ะ
จะช็อปเพื่อไปไปได้สิ่งนั้นนะครับ
อ๋อ
หรือที่สองก็จะเป็นซื้อให้ให้พี่ๆหรือเพื่อนๆเป็นของขวัญ
อ่า
สาวๆอย่างเงี้ยเหรอ
ก็
ก็
ก็ไม่แน่
ไม่แน่ไม่แน่มีบ้าง
ที่สามก็คือแบบบังเอิญไปช้อปปิ้ง
อืม
อย่างวันนี้นะครับ จะมีลดราคาอย่างใหญ่นะครับก็ถ้าไปเดินเดินห้างหรือเดินแบบศูนย์การค้าอย่างเซ็นทรัลอย่างเงี้ยนะครับก็จะบังเอิญซื้อเห็นอะไรที่ร้านที่แบบชอบชื่นใจก็จะเข้าไปเลยนะครับ
ใช่ ใช่ ราคาดีมากจริง
ราคาดีมากจริง
ลดเยอะมาก
ๆใช่ เธอต้องเล็งอะไรกันไว้แน่ๆฉันอยากจะถามเลยวันที่สิบมิถุนายนนี้นะคะอย่างที่บอกว่าจะเริ่มทุกคนต้องเริ่มเก็บตังค์แล้วก็เอามาช็อปให้เต็มที่เลย
ถูก
เล็งอะไรกันไว้บ้าง
คือถ้าอย่างเป็นเกรซอะค่ะก็จะเล็งอะไรที่มันเกี่ยวกับ
ที่จะช็อป
beauty หรืออะไรที่มันเป็นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าใกล้ตัวเพราะว่ารู้สึกว่าเซ็นทรัลคือตอบโจทย์ในทุกๆแนวสำหรับทุกๆคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ถูกถูก
ใช่
ค่ะแล้วก็อย่างที่รู้ว่าเราก็เป็นสายกินด้วยสายกินก็ไม่ใช่ว่าแค่สายช็อปอย่างเดียวก็สายกินก็มาได้ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
คือเกสอยู่เนี้ยอยู่ทั้งวันทั้งคืนอ่ะเพราะว่าทุกอย่าง
ครบค่ะ ครบมาก
ครบจริงๆแล้วลุกล่ะครับ
ส่วนลุคก็รู้สึกว่าช่วงนี้ ตู้เสื้อผ้ามันมันแห้งไปนิดนึงเนาะก็เลยอยากอยากเติมเข้าไปใหญ่เลยเหมือนกันนะครับก็
เอ้ยหรอ เอา อ๋อซื้อเสื้อผ้า
ซื้อ <laughs> ทุกทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นของที่บ้านหรืออะไรที่แบบสวยๆพอดีขาดเข็มขัดวันนี้
เออ
แล้วก็อาจจะไปซื้อชุดออกกำลังกายด้วย
วันนี้ดีเนาะได้งานด้วยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งช็อปวันนี้ได้ป่ะพี่ขออีกแป๊บเดียวอีกไม่กี่วันวันที่สิบจะได้ลดราคา
ทำไม วันนี้โอเคโอเคโอเค
แต่วันนี้ก็ช็อปก็ได้นะแต่ว่า
อ่าวันนี้ช็อปก็ได้
วันที่สิบคุ้มกว่า
โอเคโอเค
วันที่สิบนะโอเค ยังไงนะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับแคมเปญที่สองคนนี้บอกไว้เมื่อกี้นะคะ The Greatest Grand Sale สองพันยี่สิบสอง นะคะเกรซบอกเลยว่าทั้งช็อปทั้งฟิตทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งสวยครบขนาดนี้ต้องไปช็อปให้
ครบ
โอ้โห
โลกจำใช่
มากๆต้องมา
perfect จริงๆสำหรับงานนี้นะคะยังไงอยากให้ทั้งคู่ฝากถึงผลงานนิดนึงค่ะ
สิบนี้ค่ะ อ่ะ
ก็ของลุคมีเรื่องดอนวานที่รักนะครับเล่นเป็นดอนวานของ
นางฟ้าทำเล
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็คู่แท้แม่ไม่เลิฟของ จี เอ็ม เอ็ม เหมือนกันนะครับ ฝากด้วยนะครับสองเรื่อง
ละครแน่น <laughs> ร้อนไหม
ร้อนร้อน
ร้อนอ่ะแล้วเกรซล่ะครับ
ของเกรซนะคะเดี๋ยวกำลังจะมีผลงานเพลงกับทาง Spicy Disc นะคะ
ว้า
กับทางพี่เต้งนั่นเองกับทางเซ็นทรัลค่ะ
ว ตื่นเต้นมากเลยอ่ะรอติดตาม
ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะน่าจะประมาณกรกฎาค่ะน่าจะได้ฟังกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะ
รอดู
ใช่ค่ะ
รอติดตามผลงานของทั้งคู่ด้วยนะคะวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่กับโชว์พิเศษด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ